รวมรถมือสอง jk ขอแนะนำรถเก๋งมือสองให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ คุณภาพหลักล้านเลยนะคะ สภาพสวย ดูหรูดูดีแบบมีระดับค่ะ คุณภาพดีมากๆ nissan teana รถยนต์ปี ศูนย์ห้า นะคะ เป็นรถยนต์ตัวท็อปค่ะ เครื่องยนต์ดีมากๆนะคะ น้ำมันล้วน แอร์เย็นฉ่ำสบายตลอดทั้งคัน ภายในเป็นเบาะหนังและเบาะคู่หน้าก็ยังสามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้ค่ะ มีม่านหลังกันแดดนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ ความร้อนปกติ สภาพสวยดูดีนะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ สามารถแยกซ้ายขวาได้นะคะ หรูหราดูดีน่าใช้ค่ะทุกท่าน ราคานะคะเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ภาษีพรบปี หกเก้า ท่านใดถูกใจหรือสนใจนะคะ รถยนต์คันนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ราคานี้ถือว่าถูกและคุ้มค่านะคะ แต่ว่าราคานี้ไม่ได้ให้เลขทะเบียนนี้ไปนะคะ ต้องคืนทะเบียนให้กับเจ้าของเก่าค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม คุยเจรจาโดยตรงด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ต้องเน้นโทรติดต่อด้วยตนเองนะคะ เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงแนะนำให้ท่านรับชมกันเท่านั้น สวัสดีค่ะ